เกรทวรินทรยืดอกรับเพิ่งไปทานข้าวกับสาวสวยคนนี้มาค่ะ ถูกจับตาเรื่องในความสัมพันธ์อยู่ตลอดสำหรับพระเอกดังเกรทวรินทรซึ่งในตอนนี้ก็ถูกจับจิ้นกับสาวอแมนดาออกดัมหลายคนก็มีลุ้นทั้งคู่จะขยับความสัมพันธ์ เพราะมักจะมีภาพไปทานอาหารกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดค่ะ เกรทได้ออกมาเผยว่าเพิ่งไปทานข้าวกับอแมนดามาเป็นการทานข้าวกับนักแสดงมาตลดากันทั้งเรื่องเลย ไม่ได้มีอะไรจริงๆ คนก็ลุ้นกันน้องก็น่ารัก ถ้าจะลุ้นตอนนี้ยังไม่มีอะไร ในตอนนี้ก็คือเป็นน้องที่น่ารัก เป็นความรักที่น่ารักมากๆค่ะ เห็นมานานแล้วน่ารักมากๆ ซึ่งในตอนนี้ไม่มีแฟน มีแต่แมวโอเคนะครับ กับคนที่จิ้นกันกับน้องก็น่ารักอยู่แล้ว จะมีคนจิ้นก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ชอบเรื่องลบค่ะ